ผมนิรันดร์แสนสุเอียดนะครับล้ง ถือว่าเป็นล้งนะในล้งในจังหวัดสมุทรสาครชื่อสิริคุณซีฟู้ด ผลกระทบกับล้งที่เราเกิดขึ้นน่ะจริงๆแล้วน่ะล้งความเป็นมาตรฐานที่มันเกิดขึ้นในประเทศอ่ะเราพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองมาตลอด3เป็น 4-5 ปีที่ผ่านมาเราพยายามทำให้เกิดมาตรฐานมาตลอด วันนี้เราคิดว่าเราเป็นหนึ่ง ในมาตรฐานนั้นจนที่ล้งเราเนี่ยปรับเปลี่ยนทุกอย่างเนื่องจากการปรับเปลี่ยนล้งให้เกิดมาตรฐานเมื่อตลอด2 ปีที่ผ่านมาเราปรับเปลี่ยนทุกวิถี
คนงานนะคนงานพี่จะไปไหน
คนงานตอนนี้คนงานเรื่องคนงานเนี่ยเราก็มีระบบโรงงานที่สามารถที่จะเข้าไปได้อันนี้ระบบโรงงานก็คงค่อนข้างที่จะมา support ว่าล้งเราก็คือเรารับจ้างโรงงานสามารถรับได้แต่ไอ้ล้งผู้ประกอบการนี่แหละที่เราลงทุนไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่มีมาตรฐานที่เข้ามารองรับไม่มีค่าใช้จ่ายที่เข้ามา support ที่ผ่านมาเราลงทุนเป็น10 ล้าน วันนี้มันเหมือนว่าเราปรับปรุงไปแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะ มาช่วยเหลือ แล้วอเมริกามันทำแบบนี้กับเราเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกไอ้พวก NGO พวกอะไรต่างๆเนี่ยเสนอข่าวในภาพลบ คือเข้ามาดูภาพรวมทั้งหมดเลยนะมันไม่ได้มีความเสียหายแต่เขาเจาะชี้ประเด็นในแง่ลบทั้งหมดอย่างล้งกุ้งเนี่ยล้งกุ้งใหญ่โตมโหฬารแต่ลงรับจ้างส่วนที่เป็นรับซื้อเนื้อเนี่ยเขาไม่มีงานทำทั้งหมดเลยจะต้องระเหเร่ร่อนไม่มีใครที่จะมา support ล้งในเครือเราอ่ะก็น่าถึงจะประมาณ 5,000 คนในกลุ่ม มีมูลค่าเสียหายเนี่ย แต่ละปีผมว่า แต่ละวันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วถ้ายิ่งผลกระทบเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นห่วงลูกโซ่ในอนาคตอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะ
นี่แปรรูปที่อยู่มากี่ปีแล้ว
อ่ะอยู่มา10 กว่าปีค่ะ
แล้ว
ถ้าไม่มี
เรารู้ใช่ไหมเหตุตอนนี้ที่ว่าไม่มีของวัตถุดิบ
เขาจะยุบลง
ภาย ในสิ้นปีนี้รู้ใช่ไหม
ต้น1 มกราเขาก็ยุบลงแล้วพวกเราจะทำกันยังไง
เราโดนเราโดนอยู่ในหนึ่งในนั้นด้วยป่ะ
อยู่ด้วยค่ะ
แปรรูปไม่มีเนี่ย
แปรรูป
เราจะทำไงต่อไปฮะ
เราจะทำยังไงเขาเราจะทำยังไง ถ้าเราไม่มีของเราก็ต้องอดตายใช่ไหม แล้วหนี้สินเราก็มีแล้วใครจะมาเยียวยาพวกเรา
แล้วได้คุยกับ โรงงานพี่เลี้ยงยังครับ
โรงงานพี่เลี้ยงก็ยังไม่มีคำตอบวันนี้เราจะไปประชุมกัน โรงงานพี่เลี้ยงเรียกพวกเราประชุมไม่รู้ว่าจะหาทางแนวไหนแต่ทุกโรงงานที่มีโรงรับจ้างอยู่เขาก็ บอกแล้วว่าให้เอาคนเข้าโรงงานไม่ก็เลิกกิจการกันไป แล้ว
มีไหม แรงงานค้ามนุษย์อะไรมีไหม
ไม่มี
เคยได้ยินไหม
ไม่มีไม่ได้ยิน
เราอยู่ที่นานยัง
นานละ
เหลือดีไหมมีความสุขดีไหม
ดีดี อยู่ไป9 ปีแล้ว
9 ปีอ่ะแล้ว
จ้ะ
เนี่ยเพื่อนอ่ะ
เพิ่มก็ไม่ต่างอยู่นานๆหมดแล้วดีหมดเลยสบาย
เออ แล้วเงินดีไหมเงิน
ได้เงินดี
ประมาณ เดือนหนึ่งได้กี่ครั้ง
วันละ300อ่ะ อาทิตย์หนึ่งกับ6 วัน1,800เดือนหนึ่งเท่าไหร่ โอทีก็มี2 ชั่วโมง
อยู่มากี่ปีแล้ว
9 ปี
แล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นก็4-5 ปีหมดแหละนานๆหมดแหละ
หนูถ้าไม่มีกุ้งทำงานน่ะ ถ้าไม่มีกุ้งทำงานหนูจะไปทำอะไรหลังปีใหม่อ่ะ
หนูยังไม่รู้เลยอะทำอะไรอ่ะ ไม่มีพวกจะทำอะไรก็ไม่รู้
แล้ว อีกไม่กี่วันจะหยุดแล้วล่ะ ไม่วันหยุดแล้วเรามีญาติรู้ไหม
ก็มี
มีญาติรู้ไหม แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนต่อ
ก็ยังไม่คิดเลยอ่ะ ก็ยังไม่รู้อ่ะยังไม่ได้คิด
เหรอแล้วมีญาติกี่คนอ่ะ
มีก็มอก็มีสองสามคนนั่นแหละต้องติดตามใหม่แล้วก็ทำอะไรยังไม่รู้เลย
อยู่แถวไหน
ก็มีกรุงเทพมั่งอะไรมั่งเลย
แล้วเราจะได้ติดต่อกันยัง
ยังไม่ติดต่อเลยนี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
หลังปีใหม่ไปทำอะไรหลังปีใหม่ไม่มีของทำ
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดเลยก็หลังปีใหม่เนี่ย